ตอนนั้นนะแม่หนูก็ฮอตมากมีหนุ่มตุรกีนะคะ DM เข้ามาทักเหมือนฉัน
พี่จำตัวเลขได้นะว่ากี่คน
กี่คนนะ
19 ว้าว
สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพานะคะอดีตหัวหน้าของเรานะคะไปรับประทานอาหารพี่กิ๊กเนี่ยนะคะก็มีประสบการณ์บินเนี่ยนะคะในสายการบินตะวันออกกลางจนถึงระดับหัวหน้าใหญ่แล้วนะคะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยสมัยตอนที่เราอยู่ที่กาตาร์เราอ่ะไม่มีรถแม่หนูก็คือต้องเดินทางโดยรถแบบว่า Uber แท็กซี่อะไรเท่านั้นนอกจากจะเป็นหัวหน้าที่น่ารักแล้วนะคะก็ยังเป็นพี่ชายที่น่ารักมากก็คือเวลาเราจะไปไหนถ้าเรามีวันหยุดตรงกันจะคอยขับรถเนี่ยเพราะว่าพี่กิ๊กอะโอ้โห มีรถจ้าคือนางอะมีรถอยู่ที่นู่นมันก็จะสะดวกสบายพี่กิ๊กก็จะชอบแบบขับรถมารับแม่หนูนะคะแบบไปรับประทานอาหารบ้างไปนั่งชิลไปจิบกาแฟไปนู่นไปนี่ไปนั่นวันนี้นะคะก็ถือว่าเรามารับพี่กิ๊กบ้างนะคะเราแลกกันเราผลัดกันนะคะถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณนะคะอันใหญ่หลวงเมื่อสมัยอดีตกาลเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะแล้วเราก็จะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงแล้วนะคะทุกคนถือว่าไม่เลทนะคะนัดไป 5:30 แต่แม่หนูมาถึง 5:45 นะคะ <laughs> สายนิดนึงเพราะว่าต้องป้อนข้าวน้องอาทูก็เลยแบบว่านิดนึงเนาะมีลูกเล็กมันก็จะสายนิดนึง อาทูนั่งมองแบบมีเด็กมองแบบจากข้างหลัง เห็นปะคือจริงๆแล้วว่าข้างนอกมันยังไม่มืดเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าในรถเนื่องจากฟิล์มมันมืดมากนะคะมันก็จะเลยแบบว่ามืดมากเลยแม่หนูก็เลยต้องแบบ
ฮัลโหล
อยู่ไหนอะคะ
ครับอยู่ในคอนโดอะครับอยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างตรงไหนอะพี่กิ๊กถึงแล้วเนี่ยเอารถตู้มา
เห็นละเห็นละเลี้ยวขวาเข้ามา
ไหนอะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอเคคราชได้
ล็อบบี้
ก็ถึงแล้วนะคะ มาแล้ว โสดไหมคะ
สดอยู่
โสดนะคะทุกคน <laughs> พี่เมย์ไม่มาด้วยเหรอ
พี่เมย์ไม่มาครับ
อ้าวแล้วนู้พี่เมย์จะมาด้วย
เหรอ
ตอนนี้นะคะก็เกิดความโกลาหลนิดนึงนะคะ อาทูกลัว
เอาไปเอา
อาทูจำลุงไม่ได้ล่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนโอ้
โอ้ยน่ารักร้องไห้ยังสวัสดี
ย ร้องไห้ก็ยังสวัสดีนะคะนี่ high five ก่อน high five กลัวแต่ก็ทำนะคะนี่เป็นอะไรคะเด็กเด็กเด็กยังกลัวเลยอะ ไม่ได้มาเจอหลานนานไงก็จะประมาณนี้นะคะตอนนี้
คิดถึงสุด
คิดถึงใครคิดถึงหลานไม่ได้คิดถึงน้อง
ๆคิดถึงหลานมากกว่า คิดถึงหลานมากกว่า
คิดถึงหลานนะคะตอนนี้เราก็เลือกกันว่าเราจะไปสุกี้
สุกี้เรือนเพชรเรือนเพชรสุกี้
อ้าวเราเลือกแล้วเหรอเมื่อกี้บอกแนะนำให้นี่อีกอันนึงอะ
อ้าว อ๋อชิบูย่าเราสายแขกมาถึงโรงแรมนี้เราก็ต้อง หิวอย่างแรกคือ
เออ
หาอะไรกินที่ใกล้ที่สุด
โอเค
ชิบูย่าก็จะใกล้โรงแรมใหม่
โอเค
เรือนเพชรก็จะใกล้โรงแรมเก่า
โอเคเพราะว่าทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อก่อนเนี้ยไม่ใช่เมื่อก่อนนี้ก่อนโควิดจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยเราก็ยังนอนโรงแรมที่อยู่ตรงพระรามเก้าเวลาลูกเรือแบบสายคงสายแขกไม่ว่าจะเป็นสายแบบพวกเอทิฮัดหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมานอนค้างที่กรุงเทพใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบว่าเลโอเวอร์หนึ่งคืนทุกคนเนี่ยทุกสายเขาก็จะมานอนโรงแรมตรงแถบพระรามเก้าแถบเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกเรือเขาก็จะชอบมากเลยนะคะที่จะมาทานสุกี้เรือนเพชร
ไม่ใช่เฉพาะลูกเรือไทยนะ
กับ ลูกเรือต่างชาติ
โอ้โหโดยเฉพาะพวกเกาหลีจีนอะไรเงี้ยซัดกันมาสู้ตาย
บอกเลยว่าดังมาก ตอนแรกจะว่าจะให้คนใน IG เลือกว่าจะไปกินสุกี้เรือนเพชรหรือจะกินสุกี้เลยนะ
ชิบูย่า
ชิบูย่าแต่สุกี้เรือนเพชรเนี่ยแม่หนูเนี่ยกินตั้งแต่ตอนเด็กๆละคือมันเป็นสุกี้อารมณ์ประมาณแบบเก่าแก่มากๆแล้วอะค่ะทุกคนมันเป็น original มากๆเลยตั้งแต่สมัยแบบสุกี้เจ้าดังยังไม่บูมมากขนาดเนี้ยสังเกตได้เลยว่าถ้าไปรับประทานที่นั่นก็จะมีแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ๆเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นแบบปู่ย่าตายายอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวถึงแล้วนะคะเราก็จะไปนั่งคุยเมาท์มอยกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกก็มืดมากๆแล้วเปิดไฟอย่างงี้ก็เกรงว่าทุกคนจะกลัวหน้าแม่หนูก่อนนะ
ใช่
เฮ้ย น้องสวยขึ้นไหม
ดูดีกว่ารอบที่แล้ว
พูดดังๆ
ดูดีกว่ารอบที่แล้ว
จริงๆเป็นคนถ่ายรูปไม่ขึ้นค่ะทุกคนแต่จริงๆแล้วตัวจริงสวยนะ
จริงเหรอ
จริง
ตอนที่ไปตุรกี
ทำไม
100 รูป
<laughs> ลง
100 รูปจะลงสองรูป
คนเราก็ต้องลงรูปแบบที่สวยที่สุดป่ะพี่ถ่ายให้10รูปพี่กิ๊กลง9รูป <laughs> ใช้แอปพลิเคชันอะไรคะสมัยนั้น
แอปถ่ายอาหารนะ
แอป ถ่ายอาหาร Foodie อะทุกคน
แต่มันดีตรงมันไม่ปรับโครงหน้านะแต่แค่เรื่องสีมันปรับให้เรา
มันดูแบบมันดูไม่ใช่มันดูละมุนมันดูฟุ้ง
มันดูละมุนกว่า ได้มาที่ตอนบอลลูนแล้วลงมา เขาเรียกว่า
แต่นั้นก็สวยอยู่
อันนั้นน่ะแสงดีตอนพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่โอเคค่ะทุกคนเมาท์มอยพอเป็นพิธีนะคะเราก็จะไปเมาท์มอยที่ร้านอาหารดีกว่านะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะที่ร้านสุกี้เรือนเพชรนะคะทุกคนซึ่งหลังจากที่เราอ่านประวัติมานะคะร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ปี 2511 นะคะบวกลบคูณหารก็ 50 ปีแล้วนะคะซึ่งใครที่เป็นแบบว่าคอสุกี้อยู่แล้วที่เนี่ยเขาจะเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยีนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็จะมีแบบว่าเมนูอาหารจีนด้วยนะคะมีเป็นพวกแบบว่าติ่มซำมาไม่เป็นพวกหม้อดินเฮ้ยสมัยก่อนเขาเป็นสายพานปะ
ไม่ใช่
เอาคนละร้านเหรอ
เมื่อก่อนตรงนี้จะไม่ใช่แอร์เท่าไหร่จะเป็นแบบที่แบบว่า ไม่ใช่ห้องแอร์แต่เขาจะมีห้องแอร์จะกั้นแค่บางส่วนเท่านั้น
หรอ
เมื่อก่อนที่เราพักเนี่ยเราเดินข้ามสะพานลอยมา
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยโรงแรมที่ลูกเรือนอนคือแค่อยู่ตรงข้ามเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นโรงแรมอมารีนั่นเองนะคะเวลาเราไปญี่ปุ่นใช่ปะเราก็จะไปกินอะไรคะชาบู
โอเด้งโอเด้งด้วย
น้องไปกินชาบู
ไอ้นั่นไงที่ซามิมามันจะมีโอเด้งอยู่
อ๋อได้ไงหรอไม่เวลาเราแบบไอ้นี่ก่อนดิมากินอะไรเราไปกินโอชาบูก่อน
เออเออชาบูที่มันน้ำ
เออ
ซุปไข่
ใช่บุฟเฟ่ต์อ่ะไม่ได้ไปหรอแล้วพี่กินอะไรอ่ะคือ
กินเที่ยว
เวลาทำไฟญี่ปุ่นกินปิ้งย่างไม่ก็ชาบู
เมืองไหนโอซาก้าหรือนาริตะ
นาริตะ
ใจเนี่ยนึกถึงโอซาก้า
อ๋อโอซาก้าโอซาก้าเขาปิดรูทไปแล้วจ้า อาทูกินอะไรครับ กินปลาเปล่า โอเคนะสุกี้เราเริ่มต้นจากสุกี้
ปลา
วันนี้นะคะ น้องจะเป็นเจ้ามือเอง พี่กิ๊กสั่งไม่ยากหรอกอะไรรู้ป่ะ เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
เอาปลาใช่ไหม
จะมี HDL เยอะใช่ไหม
ใช่ DHL ค่ะ
DHL หรือ HDL วะ
DHL
LDL ไขมันไม่ดี
DHL คือไขมันดี จริงๆ มันอยู่ตรงข้างกล่องขวดนมเห็นทุกวัน
โอเค เดี๋ยวให้แฟนคลับมา correct แล้วกันนะฮะแม่
อันนี้อะไร เมื่อกี้บอกว่า
HDL
DHL
HDL
DHL มั่นใจมาก เพราะว่าให้อาทูกินนมทุกวัน ข้างกล่องมันเขียนว่าโอเมก้า 3 DHL เท่าไหร่
สั่งคอสบายได้ป่ะจะได้แบบว่านุ่มหน่อย
ได้ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราเลือกมา ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เราไม่รอเราได้ไหม เรากินโกยซีหมี่ก่อน
อยู่แล้วนะ
โอ้ไม่ใช่โกยซีหมี่หมี่ผัดไก่ คือถั่วงอกมาอย่างเยอะอะ มานี่น้องตักให้ เอาไปละผัก <laughs> ที่เป็นเนื้ออะเรากินเอง
เดี๋ยวพี่จะสั่งผักให้เยอะๆผมงอกกินก็ได้มีประโยชน์ นะครับวันนี้ทำพี่จะทำเพื่อน้องนะครับอยากให้น้องบำรุงให้น้องเนี่ยทานผักเยอะๆเพราะรู้ว่าตอนอยู่กาตาร์เนี่ยกินผักอาหารเสริมก็ไม่กินไม่รู้ทำอะไรนอนที่หน้าสวยเงี้ยเพราะนอนวันละ12
นาทู
ชั่วโมงจำได้
วันไหนถ้าไม่บินหนักๆเราก็จะนอน15ชั่วโมง
คือนัดกันต้องนัดหลัง2 ทุ่มเพราะว่าเพิ่งตื่นตอน6 โมงเย็น
คือการนอนของแม่หนูเนี่ยนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นการนอนแล้วไม่ตื่นมาเข้าห้องน้ำคุณนอนแบบนอนเลยไม่กินไม่ดื่มไม่ทำอะไรทั้งนั้น การได้นอนอย่างนั้นน่ะคือมีความสุขมากคือมีครั้งหนึ่งนะคะคือแม่หนูด้วยความที่แบบว่าเราเป็นคนที่นอนหลับเยอะแล้วนอนหลับยาวซึ่งช่วงนั้นนะพ่อหนูก็จะโกรธมาประมาณว่าแบบว่าเฮ้ยเราแอบไปเที่ยวไหนหรือเปล่าจริงๆแล้วเปล่า
พี่พยายามแล้วนะพี่แบบว่า
นอนอยู่
ตอนนี้ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรารู้จักกันใหม่ๆคุยกัน2 ทุ่มนัดเจอกัน
อืม
แต่ว่าเอ้ย reconfirm สถานที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สักทีอะไรวะ
อืม
มันโทรมาถึงทุ่มกว่าทุ่มครึ่งอ่ะกว่าจะตื่นนัดกัน2 ทุ่ม
น้องเพิ่งตื่นทุ่มหนึ่ง
แต่ก็ว่าไม่ได้นะ อยู่ลากยาวกันถึงตี 2ตี 3อ่ะ
<laughs> เออเอาสิ
ก็คือว่าเป็นคนกลางคืนเป็นทั้งคู่
ใช่ สมัยที่เราอยู่ที่นั่นนะบอกเลยทุกคนว่ามันมี coffee shop ที่เปิด 24 ชั่วโมงหลายร้านแต่ว่าอยู่
ใช่หลายร้านมาก แต่ว่าอยู่
Coffee Beanery
อะไรแถวแถวคราว
อันนั้นอะไอแถวแถวแถวเอามีขับอะ
เอ่อเนชมิชครับ
เออ เอ
มิชคาเฟ่
อ คือพวกอาราบิกอะทุกคน คือเขาจะดื่มกาแฟชากันตอนกลางคืนนะ บอกเลยคือคนไทยน่ะตอนกลางคืนเขาไม่ดื่มชากาแฟกันแล้วเพราะมันจะนอนไม่หลับใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะร้านกาแฟมันก็จะเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ มันก็จะเป็นที่แบบว่าให้สำหรับแม่หนูเนี่ยไป hang out อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราก็แบบไม่ค่อยชอบเที่ยวผับ
เป็นที่ไลฟ์สไตล์ของวัฒนธรรมเขาด้วยแหละและประเทศเขาซึ่งกลางวันเขาว่าประเทศที่ร้อนมากแล้วก็ทำให้เขาไลฟ์สไตล์เขาในการ
ใช่
hang out ในตอนกลางคืนยิ่งจะเยอะกว่าจะสังเกตได้ว่าตาม corniche ต่างๆตามทะเล
อืม
เขาเรียกว่าไงนะทางเดินริมทะเล
อืมอืม
บางคนยังพาลูกมานอนมาเดินเล่นตอนเที่ยงคืน
เออเด็กเล็กๆอะทุกคนเชื่อว่าประมาณแบบ4-5 ขวบอะยังพามาเดินเล่นคือแบบที่เมืองไทยอะเด็กส่วนมากจะนอนประมาณทุ่มหนึ่งแล้วใช่ป่ะเพราะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว growth hormone ไม่หลั่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบว่าสมองลูกจะพัฒนาไม่เต็มที่ แต่สำหรับอาราบิกแล้วนะคะ คือมันด้วยที่แบบตอนกลางวันอ่ะมันร้อนมากอ่ะ เด็กๆเขาไม่ได้มีเวลาแบบว่าไปเดินวิ่ง outdoor เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะพาลูกๆอ่ะออกมาวิ่งแบบว่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันดีไหม อันนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องของความสะดวกใครสะดวกมัน culture ใคร culture มันละกันเนาะทุกคน เพราะแบบสภาพภูมิประเทศเขามันไม่เหมาะกับกลางวันไง ที่นั่นร้อนคือร้อนแบบ 50อ่ะ feel like 60 อันนี้ก็เวอร์ไปประมาณแบบ 50
แต่จริง
จริงๆนะ ตอนนี้นะคะก็ขอเวลาไปกินก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาเมาท์มอยกันต่อนะคะ
ๆใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะระเหยไปหมด
ใช่มาละเลยมาเข้าหน้าน้องหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนี่นะคะเกี๊ยว อร่อย
น้ำซุปก็ดีผักก็ดีทุกอย่างสดหมดคุณภาพดี
ถามให้กี่ดาว
เกือบ5 ดาวอะ
ตัดคะแนนเพราะอะไรคะ
เขาลืมเสิร์ฟน้ำจิ้มเราตอนแรก
แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะคะ น้องๆก็บริการดีอาทูโตแล้วคิดว่าอยากไปไหนรู้ป่ะ อยากไปญี่ปุ่น
เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> เอาจริงๆนะ
ไม่เบื่อเหรอ
ไปญี่ปุ่นมัน10 20รอบใช่ไหมแต่ว่าน้องไม่เคยไปไหนรู้ไหมภูเขาไฟฟูจิ
เออพี่ก็ไม่เคย
นะ เนี่ยคนที่เป็นแอร์จะนิสัยอย่างเงี้ยด้วยความที่เราบินไปบ่อยมากอ่ะคือเดือนละ 2-3 รอบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะเนี่ยสุดท้ายแล้วว่าไปญี่ปุ่นมา 10-20 รอบไม่เคยไปภูเขาไฟฟูจิ โอ้โหพี่ค่ะมันเบาได้ไหมคะเนี่ยอันนี้คือรู้สึกมันจะเข้าแบบ
กำลังมองอยู่ว่า
อบหน้ามาก <laughs> ที่ฉีดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจจะละลายได้บ้างของพี่กิ๊ก
เฮ้ยไม่ลงเข็มมานานแล้ว
นานแล้วนี่คือกี่อาทิตย์คะ3 อาทิตย์
ตามสภาพเนาะ
แก่แล้วเนาะ
ย่าง36แล้ว
ให้ทายว่าอยู่เท่าไหร่
เอาพูดไปแล้วว่า
36เฮ้ยจำได้เลยทริปตุรกี <laughs> เอาจริงๆคือแม่หนูอ่ะเป็นคนที่ทานอาหารแบบไม่ค่อยได้เนาะเป็นคนเรื่องมากนิดๆเนาะไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสั่งมาเราทานไม่หมดเราไม่ชอบสุดท้ายแล้วค่ะไปแล้วน้ำหนักลดส่วนคนที่น้ำหนักขึ้นคือคนนี้เพราะว่าคนนี้
คือเทศบาล
มีตำแหน่งเป็นหน้าที่เทศบาลนะคะคอยเก็บกวาด
ก็ไม่รู้ไงก็เห็นมันทุกอย่างมันน่ากินก็เลยสั่งให้หมดเลย
กินไม่หมดแล้วเราก็จะมีหน่วยแบบเทศบาลอย่างงี้คือแบบเฮ้ยมันดีมากเลยนะเพราะว่าเราอยู่เมืองไทยอ่ะพ่อหนูก็เป็นเทศบาลแม่หนูก็กินต่อก่อนละกันค่ะโอ้โหนี่ไงเทศบาล <laughs> เห็นกับตา กวาดลงเลยค่ะกวาดลงเลยค่ะ
กวาดลงเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะอิ่มมากเมื่อกี้หมดเรียบหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะอร่อยไหมคะทูค่ะป้าป้าหรอ
ทุเรศไหมครับลูก
อร่อยไหมลูก ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะพี่กิ๊กจะไปไหนต่อคะ
กินข้าวไม่กินหวานก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
กินข้าวไม่กินหวานวันนี้พี่มา
โอเค ยังไงอะครับ
รู้ไหมเพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
ให้เดาใช้ประสบการณ์แบบที่ความเป็นหัวหน้านะคะ ในการไหวพริบด้วยแบบว่าอาชีพของเราแล้วคิดว่าอะไร
คิดว่า มันเป็นวัฒนธรรมที่คนต่างชาติเข้ามาในยุคสมัยอยุธยาปะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนต่างชาติ
ที่
กินข้าวไม่กินหวาน
ก็กินเป็นคอร์สไงที่ว่า
เอากินเป็น à la carte
แล้วก็มี
ใช่ main course แล้วก็ตบท้าย
ของหวานตบท้าย ใช่
ไม่ใช่ เมื่อก่อนเนี้ยก็คือจะเป็นระบบศักดินาใช่ไหมคะตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ทีนี้แล้วว่าน้ำตาลมันแพง ชาวบ้านทั่วไปอ่ะเขาไม่สามารถซื้อน้ำตาลมาทำของหวานได้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านทั่วไปเนี่ย <laughs> ถูลูก นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านทั่วไปอ่ะถึงไม่สามารถที่จะทานของหวานได้เพราะว่าน้ำตาลมันแพง ขนมเนี่ยจะเป็นเฉพาะพวกแบบว่าเจ้าขุนมูลนายเท่านั้น นั่นก็เลยเป็นที่มาของคำสุภาษิตนะคะ ว่ากินข้าวไม่กินหวานนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่หนูกินข้าวและแม่หนูก็จะพาพี่กิ๊กไปกินหวานด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้น้ำตาลถูกแล้วน้ำตาลถูกแล้ว
เมื่อกี้แม่หนูบอกไปใช่ไหมว่าแม่หนูจะมาว่าหลังจากโควิดแล้วว่าเราจะไปเที่ยวประเทศไหนเป็นประเทศแรก แต่เนื่องจากเมื่อกี้นะคะวุ่นวายรู้สึกอยากกินของหวานแล้วนะคะไปออกมาเลยดีกว่านะคะ เพราะว่านัดกับพ่อหนูไว้ที่ร้านของหวานนะคะ ก็จะได้แบบว่ารีบไปนะคะ ไม่มีเวลาพูดในร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขออนุญาตไปพูดที่ร้านพี่กิ๊กก็คนเลือก
ได้เป็นร้านที่เคยกินประจำในสมัยก่อนแล้วก็ มันหวานหวานจริงๆแต่ว่าหวานละมุน
เออเอ อเออหวานละมุนโอเคนะคะแล้วไปดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับผม แล้วเจอกัน ที่เป็น signature ของที่นี่ที่มากินประจำเลยก็จะคือ
เออ โอวัลติน
ภูเขาไฟ
yes อร่อยมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขามีใหม่คือสังขยาชาไทยนะครับซึ่ง มันจะอันเนี้ยยังไม่เคยลอง
เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
พี่ขอไม่ coffee แล้วกันเพราะว่ามันดึกแล้วแต่ว่าพี่ว่าน้องอะทำได้
Yes อยากกินกาแฟ
ได้
มาก
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง
สรุปชื่อนี้เราเทๆว่าเราจะหัวหน้าเราเปย์หัวหน้านะคะแต่ตอนนี้หัวหน้ากำลังจะเปย์เราจ้า
ทำภูเขาไฟครับโอวัลตินครับ
ขนมปังกรอบเนาะ
กรอบครับ
เราเปลี่ยน topic ดีกว่า เราเป็น topic ที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนน่ะไปหลังโควิดหมด เนื่องจากเราไปกันมา2คนแล้วใช่ป่ะเออเราแนะนำอะไรประเทศอะไร
ใช่ ตุรกี
ตุรกีค่ะทุกคน ซึ่งตุรกีเนี่ยนะคะ เป็นประเทศที่อยู่ระหว่างทวีปเอเชียนะคะแล้วก็ทวีปยุโรปฟังแล้วดูกิ๊บเก๋ดูมี story มากเลย เฮ้ยทุกคนแต่มันสวยมากเลยนะ อันณจุดเนี้ยเราจะไม่พูดถึงอิสตันบูลนะ อิสตันบูลเราจะตัดไป
จำได้ว่าตอนนั้นน้องอ่ะอยากไปไหนก็ได้แต่ให้โจทย์ที่มาอย่างเดียวคือบอลลูน
ใช่
และบอลลูนไม่มีที่ไหนเลยว่าจากตุรกีซึ่งเป็นประเทศที่เราไม่ต้องใช้วีซ่าการเข้าประเทศ
เออคนไทยไม่ต้องใช้วีซ่าด้วยทุกคน
นะครับมันก็เลยทำให้ พอดีเดินทาง4 ชั่วโมงจากกาตาร์ไปถึง อิสตันบูลอิสตันบูลต่อเครื่องวันนี้เดียวถึงแล้วนะฮะ
ใช่
แคปปาโดเกียเนี่ยคือเราไปถึงปุ๊บวันแรกเนาะ
วันแรกเราเหนื่อยมาก <laughs> เพราะว่าไม่น้องเพิ่งทำ
ไม่ทำอะไรเลย
flight มา น้องเพิ่งทำ flight แบบข้ามคืนมายังไม่ได้นอนแล้วเราก็ต่อเครื่องตอนเช้าเนี่ยจากโดฮามาตุรกี แล้วก็อิสตันบูลอ่ะไปที่เมืองคาปาโดเกียอีก แล้วต้องนั่งรถต่ออีกครึ่งชั่วโมงทำไม่ได้นอนทั้งวัน
ใช่
ซึ่งเราอ่ะรีบไป book ทัวร์ขึ้นบอลลูนเพราะว่ามันขึ้นได้ไม่ทุกวันเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อเช้าเนี้ยก็ขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าลมแรง ซึ่งวันรุ่งขึ้นอ่ะเราก็จองเลย
ซึ่งวันนั้นเราถือว่าเราโชคดีเพราะว่าเขาบอกว่า
เราได้เขาอาจจะได้ขึ้น
บอลลูน ขึ้นไม่ได้มา3 วันติด
ใช่
เราทำ waiting list ไว้ แล้วเจ้าของโรงแรมที่นั่นน่ะเขาเคยเป็นนักบินบอลลูนมาก่อนแล้วเขามีเส้นใหญ่กับทางบริษัท เขาหาเส้นให้เราได้ขึ้นในที่สุดถือว่าโชคดีแล้วได้ขึ้นจริง
เออ อืม ใช่ค่ะ แย่ยิ่งกว่านั้นคือรถมารับตอนตี 3:30
ๆซึ่งมันไม่ใช่เวลาแม่หนูเลย
แม่หนูตื่นมาแต่งหน้าตอนตี 2:30อะทุกคน บอกเลยทุกคนว่ามันเป็น a must นะคะ once in your lifetime มากๆเลย
ใช่ให้ผ่านให้ผ่านเพราะว่าที่เราบอกไว้ตอนแรกคือ
เออ สวยจริงยอมรับ
foodie แอปถ่ายอาหารซึ่งมาถ่ายกับบอลลูนสวยมาก
สวยมากบอกเลยแอปพลิเคชันชื่อ Foodie คือเมืองข้างล่างอ่ะมันสวยมากเพราะว่าข้างล่างมันเป็นเมืองมรดกโลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เอ้ยตอนที่เราลอยขึ้นไปแต่บอกก่อนนะคะว่าคนที่กลัวความสูงอ่ะไม่น่าจะขึ้นได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนมันเป็นตะกร้ามันเป็นบาสเกตแค่นั้นเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งการที่เราจะล่องลอยอยู่บนบอลลูนอ่ะประมาณ1ชั่วโมงเนาะแล้วเราก็ต้องล่อนลงเออ
ใช่ครับ ตัวความประมาณ1 ชั่วโมง
ซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ถือว่ามันเป็นทริปที่ความทรงจำดีมากแล้วหลังจากนั้นเราก็ย้ายเมืองนะคะ เราก็ย้ายไปนั่งเครื่องบินไปอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าอิสเมียอารมณ์ประมาณภูเก็ตของตุรกีได้ปะน้องว่า
พี่ว่าคล้ายๆคล้ายๆแต่ที่ว่าลงหัวหินมันจะมากกว่า1 ชั่วโมง 45 นาทีประมาณนี้
อารมณ์หัวหิน เออมันก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งซึ่งใช้เวลาบิน ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง เออซึ่งแบบไม่ไกลมากนะคะทุกคนแล้วเราก็เช่ารถขับแล้วเราก็ไปเดินหมู่บ้านที่เป็นวิลเลจแบบว่า
ชื่ออลาคาติ
ชื่ออะไรนะโอ้ยความจำดีมากอ่ะ
อลาคาติจำได้เพราะว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันเห็นจากรูปเราคิดว่ามึงไม่คิดว่าจะเป็นตุรกีอ่ะมันแต่งคล้ายๆเป็นแนว
เออ อืมอืมอืม
ซันโตรินีทางกรีซอะไรแบบนี้มากกว่า
ใช่ใช่คือมันจะเป็นอารมณ์สีฟ้าค่ะ แต่คือบอกเลยนะคะทุกคน คือถ้าใครเคยไปตุรกีอะทุกคนจะรู้สึกได้เลยว่าอิสตันบูลอ่ะมันเป็นเมืองแห่งการแบบ มันคนไม่ค่อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันมีความโกง
ใช่วุ่นวาย
แต่เชื่อป่ะว่าที่พูดไปอาราคาติก็คืออิสเมียเนี่ยนะ ไม่เป็นอย่างนั้นเลยทุกคน คือมันเป็นเมืองเหมือนแบบตากอากาศ
ใช่ครับ
เป็นแบบเหมือนคนตุรกีที่เขาอาจจะค่อนข้างมีฐานะหน่อยอะอาศัยอยู่กันใช่นักศึกษา
นักศึกษาใช่
คู่รักวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมาเดินเที่ยวกัน ซึ่งตอนนั้นนะแม่หนูก็ฮอตมากเลยนะคะ หลังจากที่เราอะอัพรูปนะคะ แล้วก็ติดนะคะ location ไปนะคะ ก็มีหนุ่มตุรกีนะคะ DM เข้ามาทักเลยว่าเว้ย you เหมือนฉัน
พี่จำตัวเลขได้นะว่ากี่คน
เออกี่คนนะ
19
19 คน
ใช่ในภายเวลาไม่กี่นาที
เออคือแค่แบบว่าอัพรูปอะแล้วคนเราก็แบบว่า tag location นะคะว่าเราแบบอยู่ตรงแบบว่าอาราคาตินะคือมีหนุ่มๆตุรกีอะที่เขาอาจจะ search รูปตามสถานที่นั้น DM มาหาแม่หนูอะ ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ก่อนที่ไมโลมันจะละลายลงไปนะทุกคน
จริงนะครับ
คือที่เราเลือกทริปนี้มาเพราะมันเป็นทริปล่าสุดอะที่แม่หนูเนี่ยเที่ยวกับพี่กิ๊กก่อนที่แม่หนูจะลาออกถือว่าสนุกมากจริงๆเออ
คือว่าหลายอย่างมันเซอร์ไพรส์จริงๆไม่คิดว่าตุรกีจะมีอะไรมากกว่านี้
ใช
มากกว่าที่เราเห็นมากกว่าที่เรารู้มาก่อนนะครับ
่ ใช่ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอลาตัวไปกินนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะแขกรับเชิญนะคะคิดถึงมากเลยอันนี้คือแบบเป็นลุงทูนหัวของแบบว่าน้องอาโทเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะจัดทริปแหละรอแบบหลานโตอีกนิดนึง
ได้ได้
เราก็จะแบบจัดทริปไปเที่ยวกัน
ก็แผนไว้ว่าพ่อหนูแม่หนูจะได้เดินช้อปปิ้งกันสบายใจและลุงมีหน้าที่อุ้มดูหลาน
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะหรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้นะคะ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับวันนี้
แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมกดสับ
subscribe กด
ตะไคร้
subscribe
เขาเรียกว่าตะไคร้
โอเค แล้วกดกระดิ่งกลิ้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 ง
รู้งานมากโอเคค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย